จะพามาสวนดอกลำเจียกนะคะ เป็นสวน อาหารค่ะที่มีร้านอาหารมากมายตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายทางเข้านะคะ อยู่ติดกับถนนราชพฤกษ์เลยค่ะ ก็คือให้เลี้ยวเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้มีร้านเปิดใหม่ด้วยค่ะ จะมีคอหมูพระราม 5นะคะ แล้วก็มี ซูชิฮานะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเปิดตอนกลางวันนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือ จะเป็นร้านถิงถิงบิงซูน้ำขิงนะคะ บัวลอยนมสด แล้วก็จะมีร้านฟูฟูไมเป็นไต้หวันชาบูค่ะ ตรงนี้เลย เพื่อนๆมองเห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ จะเป็นร้านไอศครีมถ้วยถังนะคะ เป็นสไตล์จีนนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็นเมนูค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีแบบว่าปันผสมไอศครีมอะไรเงี้ยค่ะ มีชาเย็น จะเป็นร้านปลาร้าคาเฟ่นะคะ เมื่อก่อน Kimji ชอบกินร้านนี้มาก คืออร่อยมาก คือน้ำปลาร้าเขานัวมาก เพื่อนๆคนไหนแวะมาสวนลำเจียกนะคะ แวะมาชิมได้ค่ะ ก็จะเป็นร้านไลออนวากิวนะคะ ก็จะเป็นเนื้อวากิวแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่ค่ะ เป็นมีแบบทั้งบุฟเฟ่ต์ทั้ง à la carte ค่ะ ร้านนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีร้านใครสาย outdoor สายกางเต็นท์ก็มาซื้ออุปกรณ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์สำหรับกางเต็นท์มากมายเลยค่ะ ชื่อร้าน Outdoor Style นะคะ นี่เป็นร้านญี่ปุ่นเปิดใหม่นะคะ Kimji ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะ ชื่อร้านยาคูซายะนะคะ หูยบรรยากาศร้านคือแบบเหมือนญี่ปุ่นมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้านนี้เลยนะคะ เป็นเมนูนะคะเพื่อนๆ ราคาจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะมีข้าวดงบุรีด้วย มากิโร นี่ค่ะ นี่เป็นร้านพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ เกียวโตโยชิโนะ ค่ะ เป็นร้าน พิซซ่าญี่ปุ่นของดาราท่านหนึ่งนะคะ Kimji ก็จำชื่อไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆจำชื่อได้คอมเมนต์มาเลยนะคะ เนี่ยค่ะร้านนี้ค่ะ เปิดอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นร้านบัวแอนซันนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยโบราณค่ะ เมนูก็จะมีเป็นแบบ อาหารไทยโบราณนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศร้านดีมาก เป็นบาร์ปังขนมปังเย็นนะคะ ขนมปังทาเนย แล้วก็มีดาฟเบียร์ด้วยค่ะ อันนี้ร้านที่ปิดอยู่ก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์เลเตอร์ นี้จะเป็นร้านซูชิฮานานะคะเพื่อนๆ เป็นซูชิที่อร่อยมากก็จะมีเมนูแบบว่าที่เชฟคิดขึ้นมาเองอะค่ะก็เป็นสูตรของเขาเลยนะคะ Kimji เคยลองกินแล้วคือแบบอร่อยมากๆ นี่ค่ะอยู่สวนดอกลำเจียกนะคะ ราชพฤกษ์พระราม 5 นี่ก็จะเป็นร้านคอหมูพระราม 5 นะคะตอนกลางวันก็จะแบบ busy มากๆ คือคอหมูเขาอร่อยมากนุ่มมาก เขาใช้คอหมูแท้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มให้เพื่อนๆเลือกจิ้มได้หลายรสชาติมากเลยค่ะ ลองมาดูนะคะ เป็นร้านบาริสเตอร์นะคะ คือร้านนี้แบบกาแฟอร่อยมาก คือเขาเป็น specialist จริงๆ ก็คือสมชื่อมาก Kimji เคยกินแล้วคือแบบอร่อยหอมมากกาแฟของเขาลองมาชิมกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบชอบมาก ก็จะเป็นร้านเตี๋ยวซีดไข่หวานบายเกตนะคะ ซึ่งเปิดใหม่ที่สวนลำเจียก อันนี้ Kimji ก็ยังไม่เคยชิมเหมือนกัน อันเนี้ยค่ะ ลงมาชิมกันได้นะคะ เมนูน่ากินมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะมีเตี๋ยวต้มยำ เตี๋ยวต้มยำกุ้ง เตี๋ยวต้มยำเต้าหู้ไข่หมู ผัดไทยกุ้งค่ะ ราคาไม่แพง
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.